อยากทำคอนเทนต์นั่งในใจลูกค้าทำไมต้องเรียนกับโค้ชชมพู่
ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีไอเดียเรื่องของการทำคอนเทนต์เลย คอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบเข้าใจง่ายมาก แล้วก็เอามาปรับใช้ได้เลยตั้งแต่วันแรกที่คุณเรียน คุณจะเริ่มเอามา อ๋อ มันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วพอในระหว่างที่เรียนเนี่ย มันก็จะได้จิ๊กซอว์มาต่อที่มันทำให้เห็นเป็นรูปร่างที่สวยงามมากขึ้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เหมือนนัทจะเรียนแบบพวกนี้มาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนสิ่งที่เหมือนเข้ามาในคอร์สอะมันทำให้นัทเห็นตัวตนในการที่เหมือนนัทอะทำแบรนด์มากขึ้นนะว่าเอ้ยนัทอะทำแบรนด์นี้มาจากอะไร แล้วก็คุณค่าอะไรที่นัทแบบต้องการให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ที่เนื้อหาที่แบบมันได้สำหรับนัทมากๆ
ก็จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์แต่ภาษาไทยคือเนื้อหาใน Facebook นะครับ ก็ได้มีเป็นแบบแผนแต่ละครั้งก็จะปูพื้น แล้วก็มีแบบฝึกหัดในแต่ละอาทิตย์ที่ให้ทำก็ทำให้เห็นว่ามันมีความหลากหลายของการที่จะทำคอนเทนต์ได้ ซึ่งก่อนเข้าเนี่ยไม่คิดหรอกว่ามันจะสามารถเอามาเป็นคอนเทนต์หรือเป็นเนื้อหาในการเขียนใน Facebook ได้ แล้วสิ่งที่เห็นคือการที่ทำโดยที่ไม่ต้องถูกหรือผิด มันก็ทำให้พัฒนาโดยไม่รู้ตัวด้วยเช่นกัน
เรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับง่ายขึ้น ถ้าทำตามพี่ชมพู่พูดนะครับทำตามระบบพี่ชมพู่สอนมา ก็จะได้ผลลัพธ์อะครับ ก่อนหน้านี้ก็คิดไม่ค่อยออก เพราะเนื่องจากประเด็นมันคือว่าผมมองว่างานของผมอะครับมันมีกรอบ พอมันมีกรอบปุ๊บมันก็เลยทำให้ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก แต่พอลองลงมือทำแล้วก็ลองสังเกตทำตามที่พี่ชมพู่แนะนำมันก็มองเห็นช่องทางมากขึ้นครับ
ที่พวกเขาทำได้นะจะเล่าให้ฟังก็เพราะว่าเรามี six power questions หกคำถามสืบค้นเพื่อให้คุณได้พลิกมุมคิดใหม่ในการทำคอนเทนต์ของคุณ มีสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนสอนจนกว่าจะทำได้อะแล้วก็มีสูตรสำเร็จคอนเทนต์ให้ทำตามจากเรื่องยากๆก็เลยกลายเป็นเรื่องง่าย ขอย้ำแบบนี้นะคะ แปด สัปดาห์ของคุณในคอร์สนี้คุ้มค่าคุ้มเวลามากๆ เรียนและลงมือทำได้ยอดขายตั้งแต่อยู่ในคลาสมีโค้ชที่ปรึกษาจนกว่าจะจบคอร์สค่ะ คอร์สดีแก้ปัญหาได้ขนาดนี้ยังจะคิดดูก่อนอีกเหรอคะ คลิกลงทะเบียนเลย